ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอโพธิ์ทอง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอโพธิ์ทอง ไตรมาสที่ 1 ถึง 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีจำนวนสมาชิกของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอโพธิ์ทอง จำนวน 113 คน โครงการที่ได้รับมอบหมายมีจำนวนทั้งสิ้น 5 โครงการดังนี้ โครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอโพธิ์ทอง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิต มีจำนวนผู้ใช้บริการจำนวน 4,220 คน มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 3,694 คน โดยห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอโพธิ์ทอง มีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น 1. กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ สกร Learn to Earn สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และกิจกรรมสคสปันสุข สนุกกับการเรียนรู้ ประจำปีพุทธศักราช 2568 2. จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนชุมชนวัดศรีละขันธารามวิทยาคม กิจกรรม การสอนการทำหุ่นถุงมือเล่านิทานกระต่าย 3. กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สคสปันสุข สนุกกับการเรียนรู้ประจำปี 2568 โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ฝึกทักษะอาชีพ ของสกรระดับตำบล 4. กิจกรรมอ่านสร้างสุขสนุกรับโชค จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 5. กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับนักศึกษาสกรระดับอำเภอโพธิ์ทอง 6. กิจกรรม2วัยหัวใจเดียวกัน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เรื่องการเรียนรู้อังกะลุง ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 7. จัดกิจกรรม 2 เมษาวันรักการอ่าน เนื่องในวโรกาสเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครบ 70 พรรษา 8. ต้อนรับผู้สนับสนุนโครงการสนับสนุนการศึกษาและการพัฒนาทักษะสำหรับมารดาและผู้เรียนที่ด้อยโอกาส ในศูนย์การเรียนรู้ชุมชนในประเทศไทย โครงการส่งเสริมการอ่านสู่ชุมชน มีจำนวนผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน 868 คน โดยบรรณารักษ์ร่วมมือกับครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสู่ชุมชน ได้แก่โรงเรียนในพื้นที่อำเภอโพธิ์ทอง โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เช่น การทำหุ่นถุงมือเล่านิทาน การทำงานสานแสนสวย การระบายสีป๊อปอัพวันลอยกระทง จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 การทำหมวกวันเด็กแห่งชาติ และการระบายสีป๊อปอัพวันวาเลนไทน์ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด มีจำนวนผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน 149 คน โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเทศบาลตำบลโพธิ์ทอง บุคลากรและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลโพธิ์ทอง และประชาชนทั่วไป เช่น การทำกระทงจากใบตอง การทำดอกกระเจียวจากใบเตย การบริการยืมคืนหนังสือ และการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ โครงการครอบครัวรักการอ่าน มีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน 314 คน โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ให้กับสมาชิกครอบครัวรักการอ่าน เช่น โครงการบรรพชาสามเณร การทำกระทงจากใบตอง จัดกิจกรรมวันดินโลก 5 ธันวา ร่วมกันปลูกต้นกระท้อนทองใบใหญ่ และการประกวดระบายสีวันดินโลก ณ แหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต เถียงนาสยาม และการระบายสีการ์ดเคลื่อนไหว 3 มิติ โครงการบ้านหนังสือชุมชน มีจำนวนบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 30 แห่ง โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมการอ่านเรื่อง 5 โรคฤดูร้อนที่ควรระวัง การให้ความรู้เรื่อง PM 2.5 การอ่านเพื่อการประหยัด การทำน้ำยาล้างจาน กิจกรรมทำขนมเพื่อสุขภาพ งานที่ได้รับมอบหมาย ร่วมจัดนิทรรศการแสดงกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ดีเด่นระดับประเทศ ในงานเทิดพระเกียรติเจ้าฟ้านักอ่าน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต จังหวัดปทุมธานี และร่วมจัดนิทรรศการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ กิจกรรมนำสู่การอ่าน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ สวัสดีค่ะ